สวัสดีค่ะ สวัสดีเจมีไนน์สวัสดีน้องโฟร์ทด้วยนะครับสวัสดีครับพี่นิฟขอคุยด้วยหน่อย ปีหน้าคือแฟนๆมารอเราเยอะมาก ก็เลยต้องถามว่าปีหน้าเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างงานมีอะไรบ้างครับ
ครับผมมีเพลงครับก็มีเพลงแน่นอนครับ ซึ่งเดี๋ยวจะปล่อยปลายปีนี้แล้วครับ ใช่แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวน่าจะมีทำเพลงเยอะมากๆเลย อาจจะออกมาเป็นอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ครับผมก็ก่อนอื่นสวัสดีแฟนๆที่อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็สวัสดีพี่ซานีนะครับผมก็เดี๋ยวปีหน้าจะมีเพลงเหมือนกันครับผมก็จะเป็นแนว T-pop T-pop หน่อยครับก็จะเต้นเต้น dance dance หน่อยครับใช่ครับ ใช่ครับแฟนๆรอติดตามได้เลยนะครับผม ครับผม โบกมือ ฝากตัวด้วยครับฝากตัวด้วยครับ ครับไหมครับ